สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้ครับจะมาแนะนำและก็ จะพาเพื่อนๆนักสะสมโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับมาเรียนรู้ เรื่องของเหรียญนะครับของพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งเหรียญที่ผมจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจมีมูลค่าสูงถึง 10,000 บาทนะครับ หลายๆคนนั้นอาจจะนะครับไม่เคยรู้และก็ไม่เคยสังเกตนะครับในส่วนของเหรียญที่มีการเล่นหากันราคาสูงขนาดนี้นะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าหากว่าท่านฟังข้อมูลเข้าใจเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับทางเรายินดีรับซื้อให้เหรียญละ 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจึงอยากจะฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับตั้งใจรับข้อมูลให้ดีก่อนส่งประเมินราคาในส่วนของ LINE ID เนี่ยนะครับเรามีให้ในทุกๆคลิปอยู่แล้วนะครับขอแค่เพื่อนๆนั้นตั้งใจฟังคลิปของเรานะครับรายละเอียดของเหรียญที่มีราคาให้ครบซะก่อนจบคลิปท่านมีขายได้ทันทีโดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆในราคาที่เรารับซื้อนะครับ เอาล่ะนะครับทุกคนครับหากทุกคนพร้อมแล้วเราจะเริ่มการบรรยายเลยนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ ทุกคนครับเหรียญวันนี้ที่ผมจะนำเรียนเสนอเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญที่เรียกว่าเป็นเหรียญวาระนะครับหรือว่าเหรียญพระราชินีในรัชกาลที่ 9 สำหรับเหรียญใครก็แล้วแต่นะครับให้ท่านดูข้อสังเกตให้เป็นนะครับและฟังการบรรยายดีๆนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับมีภาพพระบรมรูปของพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะครับหรือว่าภาพพันปีหลวงของคนปวงชนคนไทยนะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะเห็นภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านและก็ มีข้อความกำกับอยู่ด้านล่างของเหรียญนะครับซึ่งเป็นพระนามของพระองค์ท่านในรัชกาลที่ 9 นะครับก็จะเขียนว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถอย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกเหรียญนะครับด้านหลังให้ได้ทราบข้อมูลกันด้วยนะครับว่าเป็นรุ่นไหนอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีเหรียญรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกอีกข้อมูลหนึ่งก่อน ถ้าท่านมีเหรียญที่ด้านหน้าเป็น ภาพพระบรมรูปแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะและพลิกหลังกลับมาปรากฏว่าไม่ใช่วาระนี้ ไม่ได้เป็นวาระนี้อาจจะเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ CHCB อะไรอย่างนี้ นะครับ CS อะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่เป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์อย่างนี้ มีราคาแพงนะครับ คือเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดนะครับโดยการใช้ด้านหลังกับด้านหน้านั้นผิดแปลกนั่นเองนะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงรุ่นนี้นะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลด้านหลังนะครับแล้วจะชี้จุดสำคัญที่ทำให้มีราคานั้นให้กับเพื่อนๆทราบกันมีปุ๊บขายได้ปั๊บนะครับ ในส่วนของด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะมีในส่วนของรุ่นนี้เลยนะครับก็คือมีนะครับเรียกว่าเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะฮะของพระราชินีในรัชกาลที่9นะครับอย่างนี้นะครับเป็นตราสัญลักษณ์เพราะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมานะครับถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นการ เฉลิมนะครับพระชนมพรรษา75พรรษานะครับ12 สิงหาคม 2550 นะครับด้านล่างก็จะบอกราคาและก็มีคำว่าประเทศไทย 3 จุดดังต่อไปนี้มีมูลค่านะครับ 10,000 บาทนะครับต้องบอกไว้ว่าเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทแบบนี้ผลิตออกมาเยอะไหมเยอะมากๆนะครับมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนั้นเดี๋ยวบอกข้อมูลด้วย 7,500,000 เหรียญถือว่าหาไม่ยากครับ จุดดังต่อไปนี้3จุดดังต่อไปนี้จะเปลี่ยนราคา ให้สูงถึง 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวจะอธิบายนะครับ จุดที่1นะครับให้ท่านจำนะครับ ในส่วนของ ภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านให้ได้ก่อน คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือด้านหน้าจุดที่1นะครับ3จุดเปลี่ยนราคาเลยนะครับ ให้ 10,000 บาทต่อเหรียญเลยนะครับ นี่คือจุดแรกนะครับที่ทุกคนต้องจดจำก็คือด้านหน้าต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้น ด้านหน้าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับเป็นภาพพระบรมรูปแบบนี้เท่านั้น นะครับแล้วก็แคปหน้าจอไว้ได้ครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ส่วนด้านหลังของเหรียญ ต้องเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เท่านั้นนะครับนี่คือจุดที่2นะครับ นี่คือจุดที่2นะฮะมี3จุดสำคัญนะครับจะเปลี่ยนราคาให้กลายเป็น 10,000 บาทที่เรารับซื้อนะครับ ด้านหลังต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นมีตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์แบบนี้และเขียนข้อความแบบนี้นะครับด้านหลังนะนี่คือจุดที่2และจุดสำคัญนะครับจุดที่3นี่สำคัญมากๆนะครับเมื่อท่านพบเจอแล้วนะครับท่านลองสังเกตเหรียญของคุณให้ดีใครมีด้านหลังแบบนี้ ผมให้ราคา 10,000 บาทนะครับ ให้ท่านสังเกตที่บริเวณนะครับที่เขียนคำว่า10 บาทนี้ถ้าเป็นเลขตัวนี้ให้เลยครับขออนุญาตขึ้นภาพหน้าจอครับ นี่คือเหรียญที่มีมูลค่าสูงถึง 10,000 บาทครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าหน้าเหรียญไม่ใช่10 บาท แต่หน้าเหรียญนั้น แต่ราคาเหรียญนั้นมีมูลค่า 9,000 บาทครับสำหรับเหรียญนี้ ผมไม่เข้าใจว่าผลิตออกมาเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ผมให้เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครพลิกเจอรุ่นนี้อยู่และดูด้านหลังแล้วปรากฏว่า มี ราคาของเหรียญนั้นอยู่ที่ 9,000 บาทแบบนี้ ผมซื้อ 10,000 ต่อเหรียญนะครับในขณะนี้นะครับในขณะนี้ซื้อ 10,000 นะครับเราทดลองตลาดก่อนว่ามีผลิตออกมากี่เหรียญแต่ถ้าเจอมากๆเนี่ย เราอาจจะซื้อราคา 10,000 แต่ถ้าเกิดว่าเจอน้อยมากๆเนี่ย อาจจะราคาพุ่งก็ได้ครับสำหรับเหรียญนี้นะด้านหลังแบบนี้นะครับใครเจอแบบนี้และหน้าเหรียญเขียนคำว่า 9,000 บาทอย่างนี้ เพื่อนๆอย่านำไปใช้นะครับดูเหรียญในมือของท่านท่านอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญ10 บาทรุ่นนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าปรากฏว่าเป็นเหรียญ 9,000 ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมีแอดไลน์ ID ที่โชว์หน้าจอได้เลยครับ เรายินดีรับประเมินนะครับไม่ต้องทำใบรับรองหน้าเหรียญ 9,000 ซื้อ 10,000 ขนาดนี้นะครับทดลองก่อนนะครับเผื่อนะครับมีเพื่อนๆนำมาขายเยอะนะครับแต่ถ้าไม่มีมาเยอะเนี่ยราคาจะพุ่งแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญ 9,000 ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับได้ค้นหาของมีราคาและก็ข้อมูลแม่นๆนะฮะและรับซื้อให้ด้วยก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Siam Channel ไว้ด้วยนะครับและท่านจะไม่ผิดหวังสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ